ใครที่ชอบซื้อของเซเว่นบ่อยๆแบบเราวันนี้เรามี trick ดีๆมาฝากไม่ต้องยกให้เหนื่อยได้ราคาดีแถม ยี่สิบสอง เดือน สอง นี้เขามีโปรแรงสุดๆด้วยเรามาที่เซเว่นกันนะทุกคนพอดีของที่บ้านหมดหลายอย่างเลยต้องออกมาซื้อของเข้าบ้านกันสักหน่อย แต่ละอย่างคือหนักๆทั้งนั้นยกจนเหนื่อยเลย มาซื้อทีนึงก็คือหอบแฮกๆทีนึงทุกคน แต่ล่าสุดเพิ่งค้นพบวิธีที่ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้อีกต่อไปแล้ว คือนี่เลย All Online เข้าได้ง่ายๆผ่านแอปเซเว่นเลย ข้างในจะเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่มีของให้ช็อปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้ มีแบบซื้อยกลังด้วย พวกเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ยังมีทุกคนคือครบมากเหมือนได้เดินห้างเลย เราลองใช้ดูใช้ง่ายมากทุกคนนี่แบ่งหมวดหมู่ชัดเจนและที่สำคัญมีส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆเพียบ
แล้ววันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง นี้
ซื้อซ้ำย้ำโปรแรงที่ All Online เขารวมดีลเด็ดส่วนลดสูงสุดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้วันเดียวเท่านั้นสินค้าลดอย่างแรง มัดรวมแบรนด์ดังมากมาย แล้วนี่ทุกคนเขาแจกโค้ดลดคลั่ง พร้อม Surprise Code ถึง สี่ ช่วงเวลา
กดง่ายกดเพลินมากและที่สำคัญไม่ต้องยกให้เมื่อยมือเพราะเขาจัดส่งถึงหน้าบ้านเลย
อย่าลืมนะทุกคนวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง นี้เท่านั้น ซื้อซ้ำย้ำโปรแรง รีบมาช็อปกันนะทุกคน เฉพาะที่ All Online เท่านั้นมาช็อปกันนะ